หากพูดถึงพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทย มีอยู่มากมายหลายท่าน แต่ถ้าพูดถึงเครื่องรางของขลัง ประเภทมีดหมอ มีอยู่ท่านหนึ่ง ซึ่งความเข้มขลังนั้นเป็นที่รู้จักกันดี มีดหมอหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิม แห่งวัดหนองโพ หรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเดิมพุทธสโร ท่านคือเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ใครๆก็รู้จักท่าน ในสมัยที่หลวงพ่อเดิมท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้ให้แก่ศิษยานุศิษย์หลายอย่าง เช่นเหรียญรูปท่าน พระรูปเหมือน งาแกะรูปสิงห์ นางกวักต่างๆ ตะกรุด ผ้ายัน และมีดหมอ ประวัติมีดหมอหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิม ท่านได้ศึกษาวิชามีดหมอจากหลวงพ่อขำ วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ต่อมาท่านก็ได้สร้างมีดหมอ หรือมีดเทพศาสตราวุธขึ้นมาเอง ที่ท่านสร้างไว้มีสองขนาด มีดหมอขนาดใหญ่ เรียกว่ามีดควานช้าง ท่านได้สร้างมีดเล่มใหญ่ให้แก่ควานช้างของท่าน ซึ่งมีขนาดทั้งด้าม ทั้งฝัก ยาวประมาณ1 ศอก เพื่อบังคับช้างให้เชื่อง เพราะว่ากันว่าหลวงพ่อเดิม ท่านชำนาญวิชาคชสาร ขนาดเล็กลงมาเรียกว่ามีดหมอปากกา ใช้พกพาติดตัวได้ ท่านได้เริ่มสร้างมีดหมอ ตั้งแต่ปีพศ 2456 บางก็ว่าสร้างราวๆปี 2460 ก็แล้วแต่ตำราแต่ละเล่มที่ค้นคว้าหาหลักฐานกันมาได้ ในช่วงสมัยแรกๆนั้นศิษย์แต่ละคนต่างว่าจ้างช่างทำกันเอง แล้วมาให้หลวงพ่อลงจานอักขระและปลุกเสกให้ ต่อมามีคนสนใจมากขึ้น ทางวัดก็ได้จ้างช่างชาวอำเภอพยุหคีรี ให้ตีมีดส่งวัดโดยตรง ช่างตีมีดมีหลายคน อาทิ ช่างไข่ ช่างฉิม ช่างสอน ช่างแม้น ซึ่งแต่ละช่างจะมีเอกลักษณ์ของตัวมีดของตนเองต่างกันไป โดยจะเน้นแกะสลักใบมีดเป็นลายต่างๆ เช่น ลายเทพนม ลายนาคเกี้ยว ลายน่องสิงห์ ลายกนกผีเสื้อ และลายเสมาใบโพ เมื่อช่างทำใบมีดเสร็จแล้ว ก็จะส่งต่อให้ช่างทำด้ามและฝักทำต่อ ส่วนที่เป็นตัวด้าม ถ้าเป็นมีดเล่มใหญ่ จะมีด้ามเป็นงา และฝักเป็นไม้คูน ส่วนเล่มเล็กก็จะมีด้ามเป็นงา และฝักเป็นงา จากนั้นก็จะส่งต่อไปให้ช่างทำเงินทำที่รัดปอกมีดและด้ามมีด มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น ว่ากันว่าเนื้อเหล็กที่นำมาใช้ตีเป็นมีดนั้น จะมีส่วนผสมประกอบไปด้วย ตะปูสังขวานร ซึ่งเป็นตะปูในสมัยโบราณ ที่ใช้ยึดเครื่องไม้ในพระอุโบสถแทนตะปู ตะปูโลงศพผี ที่สัปเหร่อเก็บไว้ บาดแตกชำรุด และเหล็กน้ำพีนำมาเป็นส่วนผสมใช้ทำมีดหมอ การปลุกเสกมีดหมอของหลวงพ่อเดิม เมื่อช่างตีด้ามมีด และปอกมีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อเดิมจะบรรจุแผ่นตะกรุดที่ได้ลงเลขจานอักขระยันต์ต่างๆ อักขระเลขยันต์ที่เป็นเอกลักษณ์คือคาถามงคลเก้าหรือหัวใจอิติปิโส แต่หลวงพ่อเดิมท่านจะเรียกว่าคาถาประขันเพชรสำหรับลงมีดหมอโดยเฉพาะ นั่นก็คืออสังวิสุโลปุสะภุพะ รวมทั้งผงวิเศษหรือผงอิทธิเจ และเส้นผมของท่านปลงไว้ในวันขึ้น15ค่ำเข้าไปในแกนกลางของด้ามมีด จากนั้นจึงให้ช่างตีเข้าด้ามให้แน่น และรวบรวมมีดหมอทั้งหมดที่ช่างสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้หลวงพ่อปลุกเสกพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง ในฐานะเครื่องรางของขลัง ก็ถือว่ามีดหมอเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอด พุทธคุณมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้น ดีในทุกๆเรื่อง เช่น เป็นมหาอุด อยู่ยงคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด ป้องกันเขี้ยวงา ป้องกันคุณไสย ป้องกันภูตผีปีศาจร้ายได้เป็นอย่างดี เรียกว่าใช้ได้สารพัดสรรพคุณ รวมทั้งสามารถเสริมสร้างบารมี เป็นมหามงคล แก่ผู้ที่มีไว้สักการะบูชาอีกด้วย และใครที่ชอบเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน หรือต้องนอนกลางดินในป่า ให้นำปลายมีดของหลวงพ่อ กล่าวขอขมาต่อพระแม่ธรณี แล้วขีดเป็นวงล้อมที่นอนรอบตัวเรา ป้องกันสัตว์ร้ายและอาถรรพ์ต่างๆ เมื่อจะต้องข้ามน้ำแต่กลัวอันตรายจากสัตว์ร้าย เช่นจระเข้หรือผีพาย ผีน้ำ ให้อาราธนาชักมีดออกจากฝัก แล้วคาบไว้ในปากเวลาข้ามน้ำไป หรือคาบทั้งฝักมีดก็ได้ หรือเอามีดหมอนั้นโบกน้ำนำหน้าไปก่อนก็ได้ และเมื่อจะต้องรับประทานอาหารในต่างถิ่น หรือกับคนแปลกหน้า แต่ไม่แน่ใจว่าอาหารนั้นจะมีพิษหรือไม่ ให้นึกถึงหลวงพ่อ แล้วเอาด้ามมีดหมอของหลวงพ่อจุ่มลงไปในอาหารเสียก่อน เป็นการป้องกัน ถ้างามีสีดำอย่าได้กินเด็ดขาด แต่ถ้าได้กินเข้าไปแล้ว มีอาการแสลง เกิดอาการเป็นพิษขึ้นมา ให้นำมีดหมอของหลวงพ่อออกจากฝัก แล้วทำการอาราธนาถึงหลวงพ่อ แกว่งมีดหมอลงไปในขันน้ำ แก้วน้ำ เพื่อดื่มกินเข้าไป จะเป็นยาแก้เบื่อ แก้ยาสั่งได้ ถ้าเป็นยาพิษก็จะลดกำลังของพิษลงได้ทำให้สามารถไปหาหมอได้ทันเวลา วิธีอาราธนามีดหมอของหลวงพ่อเดิม เวลาจะไปไหนมาไหน ให้ระลึกถึงหลวงพ่อเดิม แล้วว่าพระคาถา พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา ศัตรูหมู่พานวินาศสันติ เท่านั้นก็พอครับ ส่วนคาถากำกับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้น ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนข้อห้ามประจำมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้น นั่นก็คือ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นอกจากจะป้องกันตัวเท่านั้น ห้ามนำมีดของท่านไปใช้ในทางที่ผิด เช่น รังแกคนอื่น ห้ามเป็นชู้กับเมียคนอื่น ถ้าไม่จำเป็น อย่าให้สตรีที่มีรอบเดือน ถูกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเป็นอันขาด ในระยะหลัง ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมมีมากขึ้น ความต้องการมีดหมอก็มีมากขึ้นด้วยทำให้ท่านต้องปลุกเสกให้คราวละมากๆ โดยไม่ได้บรรจุแผ่นทอง ตะกรุด ผงวิเศษ หรือเส้นผมเอาไว้เหมือนกับมีดหมอรุ่นแรกๆ แต่หลวงพ่อเดิมได้ให้ตอกอักขระเลขยันต์ที่ปอกรัดด้ามมีดแทนแล้ว จากนั้นหลวงพ่อจะปลุกเสกให้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน ปัจจุบันมีดหมอหลวงพ่อเดิมแท้ๆนั้น มีราคาแพงและหายากมาก มีบางคนหัวใส นำมีดหมอแท้ๆของหลวงพ่อเล่มเดียว แยกตัวมีดออก แล้วทำเป็นฝักและด้ามใหม่ ส่วนตัวฝักและด้ามของแท้นำใบมีดของใหม่มาประกอบทำให้มีดเล่มเดียว แต่แยกขายได้ถึง2เล่ม มีดหมอหลวงพ่อเดิม นับเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง นอกจากเป็นวัตถุโบราณที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณครอบจักรวาลแล้ว ยังถือว่าเป็นงานศิลปะชั้นสูง ที่เกิดมาจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่เป็นคนไทยแท้ๆมาแต่โบราณกาลคุณวิเศษในมีดหมอ ที่ผ่านการบรรจุวัตถุธาตุมงคลคาถาอาคมที่ลงไว้กับพลังปานอันบริสุทธิ์ของหลวงพ่อเดิมทำให้มีดหมอของท่าน มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก นับเป็นวัตถุมงคล ชนิดเครื่องรางของขลังตระกูลมีดหมอ อันดับหนึ่งของเมืองไทย ที่โด่งดังมานานนับปี ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกยอดไลค์ ยอดติดตามนะครับ มีเรื่องราวใดๆจะให้เราทำส่งมาได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ